Get Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับนิทรรศการ ดวล นิทรรศการคู่ร่วมกันของปิยทัศน์เหมทัศน์และแทนโฆษิตพิพัฒน์ในครั้งนี้ มีจุดเริ่มต้นมาจากความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นที่มีมาอย่างยาวนานของทั้งคู่ นั้นอาจถือได้ว่าเป็นเพื่อนต่างรุ่น แต่ด้วยความชอบและความหลงใหลในปืนที่มีเหมือนกันทำให้มีโอกาสได้ใช้เวลาแลกเปลี่ยนมุมมองและแบ่งปันความรู้และประสบการณ์โดยมีจุดประสงค์ร่วมกันคือ ต้องการแสดงให้เห็นถึงมุมอีกมุมที่ผู้คนอาจไม่มีโอกาสได้เห็นหรือรู้จักกันมากนักของปืน
ครับผมแทนโฆษิตพิพัฒน์ครับก็ เหมือนเดิมครับวันนี้กลับมาอีกทีด้วย exhibition ใหม่ ซึ่ง ทำด้วย medium คือพวกลูกกระสุนปืนแล้วก็อาวุธปืนทั้งหลายครับ ชื่อ exhibition ชื่อว่า Duel หรือว่าดวลในภาษาไทย ที่เริ่มมานี่เพราะว่าเป็น ส่วนตัวก็เป็นอะไรที่สนใจอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก ร่วมกับกันกับพี่โอซึ่งเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งเป็น ช่างภาพคือเรามี2สไตล์ แต่ว่าความคิดเดียวกันแต่ว่าคือเรามา เจอหน้ากันครับแล้วก็มา เหมือนสนทนาด้วยกัน
ติดตามหรือ follow คุณแทนได้จากช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ครับก็ใน Facebook ของผมนะครับพิมพ์เข้าไปว่าแทนโฆษิตพิพัฒน์เป็นเพจแล้วก็ใน Instagram ก็ @แทนโฆษิตพิพัฒน์เหมือนกันครับ
ครับ สวัสดีครับปิยทัศน์เหมทัตครับ คือแรงบันดาลใจจากงานชุดนี้ครับก็มาจากความเป็นมนุษย์นะครับ คือผมสนใจเรื่องของวัฏจักรมนุษย์ที่มีทั้งความสร้างสรรค์และความทำลายล้างที่อยู่ในตัวเหมือนกับ สองด้านของเหรียญเดียวกัน แล้วผมรู้สึกว่าอาวุธเนี่ยอาวุธปืนพวกกระสุนเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกถึงประเด็นนี้ได้ค่อนข้างชัดเจน เราก็จะเห็นได้ว่ามันมีอยู่สองขั้วใช่ไหมครับสร้างสรรค์กับทำลายล้างเนี่ยครับผมก็เลยเอาประเด็นนี้มาสื่อสาร โดยใช้ปืนกับกระสุนครับสามารถติดตามงานของผมได้ที่เว็บไซต์ผมชื่อจริงปิยทัศน์เหมทัศน์ .com ครับขอบคุณครับโอเคขอเชิญชวนทุกคนนะครับถ้าว่างก็มาชมงานของเราทั้งสองนะครับ
ไปว่างก็มาก็ได้นะครับวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 <laughs> ที่
31
333 Anywhere
นิทรรศการจัดแสดงระหว่างวันที่ 9 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 ณ 333 Anywhere สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะ Art News ได้ใหม่ในรายการ Get Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม